สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Debate ที่จะนำเสนอข้อถกเถียงด้วยข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ เพื่อประกอบการตัดสินใจในชีวิตของคุณ
และวันนี้เราจะมาหาคำตอบสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจค่ะ นั่นคือในโลกธุรกิจที่ความเร็วเป็นสิ่งสำคัญ และทรัพยากรมีจำกัด เราควรเริ่มต้นด้วยขนาดเล็ก small เพื่อความคล่องตัว หรือควรเริ่มต้นด้วยขนาดใหญ่ big เพื่อโอกาสในการเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ
คำถามหลักของเราในวันนี้คือ การเริ่มต้นธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีเงินทุนและโครงสร้างชัดเจน สามารถบรรลุการเติบโตแบบก้าวกระโดดในระยะเวลาอันสั้น ได้ดีกว่าการเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กจริงหรือ ผมขอเริ่มต้นด้วยข้อเท็จจริงที่สนับสนุนฝั่งธุรกิจขนาดใหญ่ครับ ข้อได้เปรียบที่ชัดเจนคือ การเข้าถึงเงินทุนและทรัพยากรครับ ข้อมูลทางการเงินชี้ว่า ธุรกิจที่เริ่มต้นด้วยขนาดใหญ่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน จากธนาคารหรือนักลงทุนสถาบันได้ง่ายกว่ามาก เนื่องจากมีความน่าเชื่อถือและแผนธุรกิจที่ชัดเจนกว่า ซึ่งช่วยให้สามารถลงทุนในเทคโนโลยี เครื่องมือ และการตลาดที่จำเป็นต่อการเติบโตอย่างรวดเร็วได้ทันที
นั่นเป็นความจริงด้านเงินทุนค่ะ แต่คุณละเลยองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในโลกธุรกิจยุคใหม่ นั่นคือความคล่องตัวและความเร็วในการปรับตัวหรือ agility ค่ะ ข้อมูลด้านการจัดการธุรกิจระบุว่า ธุรกิจขนาดเล็ก มีความคล่องตัวสูงกว่ามากในการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาด หรือความต้องการของลูกค้า โดยสามารถปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ กลยุทธ์ หรือแม้กระทั่งโมเดลธุรกิจได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ ซึ่งตรงข้ามกับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีขั้นตอนและระบบการตัดสินใจที่ซับซ้อนทำให้พลาดโอกาส หรือถูกคู่แข่งที่เล็กกว่าแซงหน้าได้ง่ายค่ะ
ถึงแม้ความคล่องตัวจะสำคัญ แต่เราต้องมองไปที่ความน่าเชื่อถือและการดึงดูดบุคลากรคุณภาพครับ การเริ่มต้นด้วยขนาดใหญ่ทำให้องค์กรมีภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือในสายตาของลูกค้าและคู่ค้าทันที นอกจากนี้ยังสามารถดึงดูดผู้เชี่ยวชาญ และบุคลากรที่มีทักษะสูงได้ง่ายกว่า ด้วยการเสนอเงินเดือนและสวัสดิการที่ดีกว่า ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจเติบโต และขยายตัวได้อย่างรวดเร็วครับ
แต่ข้อมูลด้านความเสี่ยงทางการเงินก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างจริงจังค่ะ การเริ่มต้นด้วยเงินทุนขนาดใหญ่หมายถึง ความเสี่ยงต่อการขาดทุนที่สูงกว่า หากโมเดลธุรกิจผิดพลาด ธุรกิจขนาดเล็กใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่ต่ำกว่ามากทำให้สามารถทดลองตลาดหรือ เอ็ม วี พี แล้วเรียนรู้ความผิดพลาดได้ด้วยต้นทุนที่น้อยที่สุด ซึ่งข้อมูลสถิติชี้ว่า ผู้ประกอบการที่เริ่มต้นเล็ก ๆ มีโอกาสที่จะอยู่รอดได้นานกว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ
อย่างไรก็ตามธุรกิจขนาดใหญ่มีข้อได้เปรียบในเรื่องของการประหยัดจากขนาดครับ เมื่อมีการผลิตหรือการให้บริการในปริมาณมาก ธุรกิจขนาดใหญ่จะสามารถลดต้นทุนต่อหน่วยลงได้อย่างมีนัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการจัดซื้อวัตถุดิบ การขนส่ง หรือแม้แต่กระทั่งการทำการตลาด ซึ่งทำให้สามารถเสนอราคาที่แข็งขันได้ และทำกำไรได้สูงกว่าธุรกิจขนาดเล็ก
แต่ธุรกิจขนาดเล็กมีการควบคุมต้นทุนคงที่ได้ดีกว่าค่ะ ข้อมูลด้านบัญชีชี้ว่า ธุรกิจขนาดเล็กมีภาระผูกพันด้านค่าเช่าพื้นที่สำนักงานขนาดใหญ่ ค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรจำนวนมาก และค่าระบบ ไอ ที ที่ซับซ้อนน้อยกว่า ซึ่งทำให้เมื่อยอดขายตกต่ำ พวกเขาสามารถปรับลดต้นทุนได้รวดเร็ว และหลีกเลี่ยงภาวะขาดสภาพคล่องได้ดีกว่าค่ะ
ข้อมูลด้านอำนาจในการเจรจาต่อรอง ก็เป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนของธุรกิจขนาดใหญ่ครับ การมีปริมาณการสั่งซื้อที่มากทำให้ธุรกิจสามารถต่อรองราคากับซัพพลายเออร์ได้ดีกว่า และยังสามารถต่อรองกับลูกค้าหรือคู่ค้าขนาดใหญ่ เพื่อทำข้อตกลงเชิงยุทธศาสตร์ที่เอื้อประโยชน์ต่อการขยายตลาดได้อย่างรวดเร็วครับ
แต่ธุรกิจขนาดเล็กมีความใกล้ชิดกับลูกค้าที่ดีกว่าค่ะ ข้อมูลด้านการตลาดชี้ว่า ธุรกิจขนาดเล็กสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และเข้าใจความต้องการของลูกค้าเฉพาะกลุ่ม หรือ niche market ได้ลึกซึ้งกว่า ซึ่งทำให้เกิดความภักดีของลูกค้าที่สูง และสามารถปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้รวดเร็วกว่าค่ะ
อย่างไรก็ตาม การเริ่มต้นธุรกิจขนาดใหญ่ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงด้านกฎหมาย และการปฏิบัติตามข้อกำหนด หรือ compliance and legal risk ธุรกิจขนาดใหญ่มักจะมีทีมกฎหมายและระบบบัญชีที่ได้มาตรฐานทำให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างโปร่งใส และหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวครับ
แต่เราต้องไม่ลืมเรื่องความยืดหยุ่นในการตัดสินใจของผู้ก่อตั้งค่ะ ในธุรกิจขนาดเล็ก ผู้ประกอบการสามารถตัดสินใจและลงมือปฏิบัติได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนการอนุมัติที่ยาวนานหลายชั้นเหมือนองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และนำพาธุรกิจไปในทิศทางที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ข้อสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอคือเรื่องของการสร้างแบรนด์และการตลาด ธุรกิจขนาดใหญ่สามารถลงทุนในการสร้างแบรนด์และการโฆษณาในช่องทางต่างๆ ได้อย่างครอบคลุม ซึ่งทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และสร้างการยอมรับในตลาดได้อย่างรวดเร็ว โดยอาศัยเงินทุนที่สนับสนุนการตลาดแบบเต็มรูปแบบครับ
แต่ธุรกิจขนาดเล็กสามารถใช้กลยุทธ์การตลาดแบบปากต่อปาก และการใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อสร้างชุมชนของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประหยัดต้นทุนมากกว่าค่ะ ซึ่งข้อมูลชี้ว่า ความไว้วางใจที่เกิดจากการแนะนำปากต่อปาก มักมีผลต่อการตัดสินใจซื้อ ที่สูงกว่าการโฆษณาขนาดใหญ่ค่ะ
หัวข้อสรุปและ Take away การโต้วาทีในวันนี้แสดงให้เห็นว่าการเริ่มต้นธุรกิจขนาดใหญ่มีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนในด้าน ศักยภาพในการเติบโตแบบก้าวกระโดด การเข้าถึงเงินทุนและบุคลากรคุณภาพ รวมทั้งการประหยัดจากขนาด ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ที่ต้องการบรรลุความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
และดิฉันคิดว่าสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างลึกซึ้งคือมูลค่าของความคล่องตัวและความเสี่ยงที่ควบคุมได้ค่ะ ตราบใดที่โลกธุรกิจยังคงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กที่ใช้เงินลงทุนต่ำ สามารถปรับตัวได้ไว และเรียนรู้จากความผิดพลาดได้โดยมีต้นทุนที่น้อยที่สุด จึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า และเหมาะสมกับยุคสมัยที่มีเวลาน้อยที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้ YNJ Debate อยากให้คุณลองคิดต่อ คุณมองว่าในยุคนี้การลงทุนที่มีค่าที่สุดในการเริ่มต้นธุรกิจคือ เงินทุนขนาดใหญ่เพื่อสร้างความได้เปรียบ หรือเวลาที่มีจำกัดเพื่อเรียนรู้และปรับตัวอย่างรวดเร็วมากกว่ากันคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ